ทับมือตัวเองกระทับเลือดจนออกผม,มเอามาเอ,าาอ,เอผูสร้างผู้หนึ่งครับเป็นยังคือบผมมาจะ างไม่เสียแล้กวก็น่าคุานขะ้นางกันเลยว่าเลิกกีนออก่น้องแล้วคนี่ค่ากีนีกกี่น้องลืมถ่ายกีนออก่น้องถ่าได้หนึ่งหลองได้เดียวหรือา ทุกคนพี่น่อยเนาะทงานไทยตางประเทศน้องเนาะยินดีตอนทัควา้ชสู่ช่องไนแลด้ด้ยเนาีไม่เรียบนคนมตกนาอากาศดีแดดบบมีคนกะบต็มเชีนงเรียเนาะไปกเดินไปกันหนึ่งเดือนนี่แหละ ข้าวขนมโน้นัดมาขาดสง่างเหนเหน่บริวเขามาแทบเหน่เนาะตัวขนมเนาะช่างมาเมื่อเดียวชิลเล่ออะไรพี่น้องเลยเบื้องหนึ่งบางเงินงามมาเมื่อเดียวพี่น้องเกือบแล้วนะบางเงินงามเนาะงามพิริกรี่เจ้านี่สบายดีเด้อบางเงินงามเจ้าใจลายลายย่งสบายดีขอบใจลายลาย เราสดีเด้อสั่งยาวเนอตทับมือตัวเองกระทับเลือดจนออกอผู้สร้างผู้นึ่งเป็นยังคือบบมาส์เหเออเห็นเทียงพันบ่ออยู่ทางมานี่เออเห็นพันแหนมอยู่อ้าวคือบบมาเด้อวะ บึงบางวอนงามแบบบล็อกพี่น้อยเนาะคุบล็อกคนเดียวแดดเริ่มมาแล้วฮะแต่ว่ากินี่ว่าแดดโบมาแดดโบมี่ว่ะแป๊บเดียวมาแล้วเอามาอีกก้อนนึง บสบายเลยอีกซองมูลเล่นจะคืออีกหนึ่งก้อนสองก้อนสลอดไลด์พอด้วยน่ยเอ้ยจ้ดีเป๊ะตอนนำเทียง เดนี่อยนี่จุนี่กันนี่โอเคละใช่ไหมยังเนาะไม่แป้นนี่คือแตกไว้ยที่เนาะบางงามเนาะไม่แน่นก็ไม่สักก็ไม่เพาะเลยนี่แตกไว้เลยพี่น้องเลยแป้นซื้อใหม่ในตัวนี้พี่น้องเลยเนาะมันอัมันอะไร เตะตัวเตะยายไม่ได้คือถุงอ้ยสั่งเงาเว้ยเนาะเป็นแผ่นไม่จะได้เขาขึ้นนี่หักเลยจริจักงบ๊อกกันขึ้นกลางกับฮักนะ Hà luôn ác cầm đầu ngon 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 Sắp ngon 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 Nóng đây tươi Nó cụ, Ai này khụ bảo vỏ Ừ Nhà lên sao Hôm nay chúng ta cứ nằm vào luôn ạ Mè, mè hông Hông à

พี ه, <S <S sure ่บังคันไเอ้คนมาวหนะบ่าวคันไซเนาะบ่มีพลาดมาวาขนาดพี่น้องเลยบางคันไซนี่มาเลยพี่นฟ้าเปไทเสเตมสื่นเลยตัวเมย์บข่ำไม่ใช่สามเงินอยู่ทั้งองเงินบอกโดยเออบ่ดไป โลกาบอมือวานนี่ปนไปโลกาบอมือ,อาวาเนเมือเ่อนม่เฟาน้องตรไปโลกาน้องอเตรโลบุเป็นหรอโเป็นโลด้ลูกเป็นกบไปหักจ้างกลซะ đây mới là xem cái áo khoác nhau, chắc bên mặt, mặt bọ ừ. mà là xong phân xịt mặt cái... xịt mặt là sao phân nào khá xịt mặt cái xem này khói bốn mưa này đâu khá xịt mặt bao bây tơi. ມື້ໜຶ່ງດົກຮອດບໍ່50ມຮບເຈົ້າຄີບໍຈັ່ງຄີມື້ໜຶດຈັມັດເມື້ລະ10ມັດ1ມັດຊິດຍາງມືລະແສນມັດມີແຕ່ເັດກໍນາ Mà là chồng anh mắt xin mặt cái sao nó Cứ dọn xe ยอดแสงเนาะอยู่อะไรอยู่เตยบไปเล่ยนมาเมื่อวานนี้อยู่ในซิโนนี่แหละคุมแดงฮะคุมแดงดูคุณสามบึงนะบอเตีต้นเพิ่นได้นองไปเตยพี่น,อน,นอ้องเลยเนาะอ่าวันนี้ไปถ่ายยังค่อยนะ ผู้หญิงเจ้าจะปีกว่านางจ้ะน่ะสิบสองบ่เอื้อยของน้องใบเตยนี่อีกอีกอย่างนะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ซื้อใบเตยแต่ว่าอายุสิบสองอันอันกับน้องใบเตยคือกันพี่น้องเลยอายุสิบสี่ปีแต่ว่าอยู่ผู้เดียวพี่น้องเลยย่านนะอยู่แถวไหนกันเนาะมันพีบซาแน่นะ ควยติดกับพีประสาบินนาจะพีประสารสชจนฮะชจนแต่เก่าพ yeah, ีประสาทุมอนี่แหละพีประสาหลวงเ่านี่ีประสาเก่าหน่อยีประสาถุปัจจุบันท่านี่แหละพีประสาอันกุงชามแม่นแม่นแท่งอะไร เตาเผาอะบ่แม huh? ่นต์ฮะเห็เตาเผาบ่บ่มีตอนกี้เขาเห็ดเตาเผาอลไรมันคือสีเป็นอะไรโมโหแล้วเขามาเห็ดโพนคือเก่าแต่กี้มีเตาเผาน่ะแต่ว่าเขาโบไซด์เดี๋ยวนี้เขาใช่อะเนาะใส่พืนก่อนแม่นใส่พืนมาเห็ดโพนคือเก่าโมโหเป็นอยังเตาเผาเขาโบไซด์เห็นอยู่สองสามันเขาเกาะแหม่นะ เาเผานะสร้างก็ไว้เติมเราลงห่เนาะมีมเอฟซีเม้นมาทำไมไม่ก่อห้องงาก่อนเปลี่ยนแผนมากองําก่อนแล้วพี่น้องเลยเนาะเป็นกองําก่อนแล้วบาทพี่น้องเลยเนาะ มีพี่พี่คอมเมนต์มาว่าสังกะสีเปลี่ยนสังกศสีอะไรก็ทางช่องนองกใส่ว่าไดรใด๋ก็มีมีทีิรัยพ่ดีทานนึงว่ากันปัจเจียนสังกะสีบัวอั้นเปลี่ยนแล้วพี่น้องเลยเปลี่ยนน้องเงินสดหายแล้วขอยังบัวเสียงแล้วอืมตัวว่าจาก จากอันผู้ใหญ่จากช่องบ่าวบ่าวสัญกาะัญญาบ่าวสัญญาที่เมืองศรว่าสิให้สังฆาีใบอันบ่และเเพิ่นเพิ่นเปลี่ยนแล้วเนาะพี่น้องเนาะต้นน่ะเนาะเพิ่นเอาเงินมอบเงินให้าก็8บ่8ล้านเพิ่นมอบเงินให้8ล้านพี่น้องเนาะมอบาทางยมอบให้ทางบ่เียงพี่น้องเนาะ ใส่หัวส่งงอนงามก่อโบเป็นแล้วก็ออก่อเป็นถูกเปลาเกี่ยวบลดค่าลุงอาจกินเกี่ยวบให้ลุงอานยู่พี่น้องเลยลดบาิีว บ่ได้เลือกได้ขี้ต้มนะเพียงนี่พี่น้องเอยขอมือช่องขอมือขาเบิ้ลจะว่าขี่แต่ขี่เต้ตยนยางหลุนแล้วยางหลุนเนี่ยแล้วมันบ่มีแบบขับสองขับสี่แล้วนี่นะงงมัมนขาง่ายขางหมื่นี่เบิ้ลจนว่าคนแต่คนเต้นพี่น้องเอยโอ้ดูดูดูนี่ใช่แล้วลงานเนาะ เ <Net> มื่อนี้แม่บุคคลบด้ไปนาฬิกาเนาะวันเป็นได้หรือยัได้ได้จะแสน อ้าวพี่น้องเนาะบัดนี้บัดนี้ก็สิได้จบคลิปไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะพุ่นแหละบัดนี้สิ่อมไปหาน้องไปเตยก่อนพี่น้องเลยเนาะไปเยี่ยมกันก่อนเพิ่นว่าเจ็บกระเพาะมันเซาแล้วบ่ลงแล้วบ่เนาะพี่น้องเนาะเอแต่อีต้นเพิ่นบัดนี้ก็ได้ให้กินยาบ่ก,กินพี่น้องไอ้วันนี้กินข้าวบวกกิน3ม,มื้อบ่ก,กินข้าวลุงหลาเด้ออคืหยังบ่ฮู้คือกันเป็นหยังคืบอบ่กิน กินเลยเพิ่นว่าบ่บ่บ่เข่ามีอยู่เฮือนขางเฮือนเหี๋ไปกินน้ำโยแต่ว่าเพิ่นยังเจ็บกระเพาะเลยกินเลยปวดห้กเพิ่นว่าเมื่อวานบันยื่ซื้อยาไปให้กินเลยว่าจะกินบุกินบันียก็ยังบุกหูซับให้เพิ่นกินให้เบิร์เพื่อนบบุกินให้เพิ่นกินเข่าให้เบิ่งเพิ่นก็บบุกินอืนบุลงเพิ่นว่าเนี่ยมีแต่บันยื่จะไปเยี่ยมเพิ่นก่อนนะพี่น้องเนาะแล้วขนมกระตุกแม่ กินก่อนหนอนะ่อยเนาะอ่ะวันนี้ก็ชิด้จเคลิปไว้เพียงทำเด้อพีนะ่น้องเด้อหน่อยวันนี้ก็ขอบอกกับใจเด้อพ่อแม่พี่นอ้นองมดเมื่อทุกคนพี่น้องเลยเนาะที่เข้ามาชมคลิปบ่ายนี้จนจบนพี่น้องเนาะอ่าวันนี้กนะ็บูมคําอยังคนะําคว่าอยังไล่พี่น้องเลยเนาะมีจะทําว่าสวัสดีและสวัสดีเด้อไปเด้อนฮะัลโหล